ถึงแพ้แต่ได้ใจแฟนๆ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ ประเทศไทย เมื่อวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เกมนี้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย จะพบกับเนเธอร์แลนด์ ที่ทั้งสองทีมการันผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้ว ซึ่งหากทีมใดสามารถเก็บชัยได้ จะคว้าแชมป์กลุ่ม A ทันที โค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปราด ชัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ ศศิภาพรจันทวิสูตร พิมพิชยาเกาะกรำ และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก รูปเกมสุดสูสีเสมอกัน 10-10 จากนั้นเป็นสาวดัชที่เป็นฝ่ายฉีกนำ 14-12 ก่อนรักษาระยะห่าง 20-17 แต่สาวไทยไม่ยอมง่ายๆ ตีเสมอ 20-20 ก่อนพลิกเกมเอาชนะ 25-23 ขึ้นนำ 1-0 เซต เซต 2 เนเธอร์แลนด์เริ่มต้นได้ดีนำ 5-1 แม้สาวไทยพยายามทำแต้มไล่กดดัน 8-11 แต่ก็โดนฉีกหนีไปไกล 20-13 ก่อนพ่ายไป 17-25 เสมอกัน 1-1 เซต เซต 3 สาวไทยเป็นฝ่ายออกนำ 10-8 จากนั้นยังเดินหน้านำ 16-14 ก่อนรักษาระยะห่างเท่าเดิม 20-18 ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ 25-23 ทีมไทยขึ้นนำ 2-1 เซต เซต 4 สาวดัชทำได้ดีกว่าออกนำ 10-6 ก่อนโกยแต้มนำห่างไปไกล 20-10 พร้อมทั้งปิดเซตเอาชนะไปได้ 25-10 ทำให้เสมอกัน 2-2 เซต เซตตัดสิน เนเธอร์แลนด์ได้จังหวะออกนำ 4-3 ก่อนทำแต้มหนีไปเป็น 7-4 แต่ทางด้านสาวไทยไม่ยอมแพ้ไล่ตีเสมอ 10-10 ก่อนสู้กันสนุกเสมอ 14-14 แต่ท้ายสุดเป็นเนเธอร์แลนด์เอาชนะไปได้ 16-14 ทำให้เก็บชัย 3-2 เซต คว้าแชมป์กลุ่ม A ขณะที่ทีมไทยจบรองแชมป์กลุ่ม สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย จะเล่นในระบบน็อกเอาท์ แข่งขันกันที่สนามอินดาสเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ ระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 แล้วแฟนๆ อย่าบอกอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ